สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนกันเล่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเกม Black Desert นะครับ ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ สองห้าหกสี่ โอเคก็ผมเรามาดูกิจกรรมแรกกันเลยนะครับ กิจกรรมแรกนะครับ มีชื่อว่ากล่องสนับสนุนเพื่อนนักผจญภัยหน้าใหม่แล้วก็ที่กลับมาเล่นครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คชื่อรายวันนะครับสำหรับคนที่เล่นปกตินะครับ ออนไลน์ทุกวันกับคนที่แบบว่าไม่ได้ออนไลน์ สามสิบ วันติดต่อกันนะครับ ก็จะมีของได้รับดังนี้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นติดต่อกันนะครับ สามสิบ วัน แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นคนที่ออนไลน์ปกตินะครับ โอเคครับผม ต่อไปมาดูกิจกรรมที่สองกันเลยนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับ มีชื่อว่าแค่เชื่อมต่อเกมก็รับรางวัลนะครับ อันนี้ก็เป็นการเช็คชื่อรายวันปกติเหมือนกันนะครับ แต่จะได้รับคนที่เล่น ปกติกับคนที่กลับมาเล่นอันนี้จะได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมที่สามนะครับ กิจกรรมที่สามเป็นกล่องของขวัญภูคามาแล้วนะครับ อันนี้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะเอาเซิร์ฟ season กลับเข้ามานะครับ เป็น season ที่สี่ ก็จะมีกล่องภูคานะครับให้เรารับที่ตัว Y แล้วก็เพราะว่ามันจะมีหินดำแห่งกาลเวลา แล้วก็แร่ทูบาร่านะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับตีบวกนะครับ ของ ของ season นะครับ ที่มัน drop หรือว่าเราไปแลกเปลี่ยนมา ต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมที่สี่นะครับ กิจกรรมที่สี่ก็เป็นการแข่งม้าโอมุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแข่งม้าโอมุนที่เราไปรับม้าจาก ตรงคอกม้าสโตนเทลนะครับ ก็หลังจากที่เราแข่งนะครับ มันก็จะมีของรางวัลตามนี้นะครับ ที่เราจะได้ ซึ่งการที่เราจะรับม้านะครับ ไปตรง ฟาร์มม้าตรงเนินเขาสโตนเทลแล้วก็ไปหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าแซมไฮนะครับ ม้าตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เอ็ม นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็สามารถไปซื้อมาแข่งกันได้ แล้วก็ เอ็น พี ซี ที่เราไปคุยไปซื้อเนี่ย เราก็จะสามารถรับ quest กับเขาได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราไปแข่งนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมส่งเขา เราจะได้ เหมือนกับว่าเป็นของ Awake มานะครับ สิบ ชิ้นนะครับ ให้เราเลือกภายในสามอันเนี่ย เราสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง สิบ ชิ้น ต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับ เป็น รับชมงานเลี้ยงไฮเดลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนกับว่าเขาจะมาบอกไว้ก่อนว่าวันที่ สิบเก้า เนี่ยจะมีการ live stream นะครับ เป็นงานเลี้ยงไฮเดลสำหรับ Black Desert ก็มันจะมีกิจกรรมนะครับ ก็คือให้เราถ่ายรูประหว่างที่เราร่วมกิจกรรมที่เขา live stream อยู่เนี่ย ก็คือพอเราถ่ายเสร็จปุ๊บก็ ลงเว็บบอร์ดทางการของ Black Desert นะครับ แต่เวลาลงนะครับ ให้เราพิมพ์หัวข้อว่างานเลี้ยงไฮเดลประจำปี สองห้าหกสี่ ด้วย แล้วก็จะมีของรางวัลให้กับผู้โชคดี สามสิบ ท่านนะครับ ที่ ลงรูปนี้ไปก็จะเป็นหูฟังนะครับ Black Desert หนึ่งอัน แล้วก็ไพ่ Black Desert หนึ่ง หนึ่งอัน แล้วก็ภายในระยะเวลา ที่เราเข้าไปร่วมกิจกรรมงานเลี้ยงไฮเดลเนี่ย ก็ให้รับของที่ตัว Y ได้นะครับ เป็น หกสิบ นาที แล้วก็ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ได้ของดังนี้เลยนะครับ โอเคครับผมกิจกรรมคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ